ครับวันนี้อาจารย์ธเนศนะครับจากธเนษฐฮวงจุ้ยนะครับ เรามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับร้านต้องมนตาแฮร์สปานะครับ โดยคุณเมจินะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทางธเนษฐฮวงจุ้ยเราได้มาจัดฮวงจุ้ยทำร้านสปาใหม่นะครับ และทำพิธีตั้งศาลไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราก็เป็นวันที่ 9 พฤษภานะครับ มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณเมจิชมสถานที่ด้วยนะครับ จุดไหนบ้างที่เราจัดฮวงจุ้ยกันนะครับ
ได้เลยอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะก็ใช้บริการกับอาจารย์เนี่ยค่ะมา2 ครั้งแล้วนะคะครั้งแรกก็คือเป็นที่บ้านของตัวเองอาจารย์ก็ไปตั้งศาลอย่างที่อาจารย์แจ้งไปนะคะก็ทำได้ดีมากค่ะและธุรกิจที่บ้านอันนั้นก็ดีแบบขึ้นเป็นลำดับลำดับตลอดเลยอันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
แล้วเราก็มาต่อเนื่องกันค่ะที่ร้านต้องมนตานะคะร้านต้องมนตาของเมย์นะคะทำเกี่ยวกับสปา hair spa นะคะคือสปาผมสไตล์เวียดนามค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะคะบริเวณชั้นล่างนะคะเมื่อคุณลูกค้าเข้ามาถึงเราจะมีห้องรับรองนะคะเป็นห้องรับแขกนะคะก็จะมีบริการนะคะอันดับแรก step แรกก็คือจะทำการปรับอุณหภูมิร่างกายก่อนนะคะเพราะว่าอากาศข้างนอกเนาะร้อนมากเย็นมาก ก็สวิงอะค่ะนั่งแช่เท้าตรงนี้ค่ะใช้เวลา 8-10 นาทีค่ะ ด้านบนนี้นะคะ chandelier นี้นะคะอาจารย์เนี่ยแหละเป็นคนที่บอกเมย์เองนะคะว่า ตรงไหนต้องเป็นน้ำตรงไหนต้องเป็นไฟตรงไหนต้องเป็นที่เก็บทรัพย์นะคะก็แบบว่า
อันนี้คือจุดเก็บทรัพย์นะครับ
เก็บทรัพย์อาจจะลดกัน
ตามหลักฮวงจุ้ย
แล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันค่ะชั้น2ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เนาะก็ร้านอาจจะไม่ใหญ่แต่จัดฮวงจุ้ยได้ทุกมุม
มุมจริงๆค่ะ
มุม
จริง
ก็อันนี้ก็ตามหลักของอาจารย์ที่บอกเลยนะว่าจะต้องมีสีเขียวสีขาวนะคะมีความร่มรื่นความเย็นตาค่ะความสบายนะคะ สวยมากค่ะ
ๆสวยมาก
อันนี้ก็ขึ้นมาสู่ชั้น 2แล้วนะคะ
โอ้ชั้นสอง อุ้ยสวยมาก
ชั้นนี้ก็จะมีน้ำค่ะมีต้นไม้ นะคะก็
อืมอันนี้คือ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่ากระตุ้นทรัพย์พลังหยางนะครับ เราใช้ธาตุน้ำในการกระตุ้นโชคนะครับ
แล้วก็ถือ
แล้วตรงผ้าม่านที่เห็นนี้นะครับ เป็นทิศของทิศใต้ธาตุไฟนะครับ เราให้มีโคมไฟ1จุดนะครับ ทางคุณเมย์ก็ได้ไปดูแบบของโคมไฟมาติดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะกลมนะครับ อิงตามหลักฮวงจุ้ยว่า ชัยภูมิด้านนี้จะเป็นทิศใต้ซึ่งจะได้รับพลังแสงอาทิตย์เยอะอาจจะทำให้ร้อนนะครับ แล้วก็คอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ย จะเน้นความฮึก นะฮะผ่อนคลายนะครับ เราก็เลยติดผ้าม่านเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ดีไซน์แล้วก็สีเนี่ยก็เลือกให้ตามหลักฮวงจุ้ย
ใช่ค่ะสีทุกอย่างที่แบบบอกเลยว่าไม่ชอบอยู่แล้วใช่ค่ะพออาจารย์
ก็
ลักชัวรี่
มันเลยคลิกกันง่ายแล้วก็การทำทุกอย่างออกมามันก็เลย
ใช่
อื
สวยแบบ
สี เราจะให้ถูกโฉลกหลายๆสีให้เลือก
ค่ะ
ให้ลูกค้าเนี่ยเลือกได้ที่ถูกใจที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ
สีเนาะวันนั้นแต่ว่าสีนี้ก็เมย์มองว่าน่าจะตรงกับเมย์มากที่สุดค่ะ
ใช่ครับ ตรง
อ่า